สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมพ์นาราฟาร์มกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมีเทคนิคดีๆนะคะ เอามาฝากกัน ก็เป็นเทคนิคในการ เอ่อ แยกไข่หอยออกจากเปลือกไข่นะคะ ซึ่งปกติวิธีการเดิมๆที่เราเคยทำอยู่แล้วก็คือ เอ่อ เวลาที่ว่าหอยฟักออกจากไข่เนี่ย เราก็จะนำเอามาเทลงในน้ำเลยนะคะ แยกออกมาในบ่ออนุบาลหรือว่า จริงๆก็เรียกว่าบ่อเนอร์เซอรี่นั่นแหละ ซึ่งวิธีการนี้ก็จะทำให้ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อย เนื่องจาก เมือกจากตัวเขาแล้วก็เปลือกไข่จะทำให้น้ำเน่าเสียแล้วก็ทำให้น้ำขาดออกซิเจนนะคะ วันนี้เราก็เลยมีเทคนิคดีๆมานำเสนอนะคะ วิธีการแยกตัว ลูกหอยนะคะ ออกจากเปลือกไข่เขาทำกันยังไง แล้วก็เป็นวิธีการทำง่ายๆมากเลย ที่เราจะแยก เอ่อ ให้เหลือแต่ตัวหอยอย่างเดียวนะคะ โดยแยกเปลือกไข่ออกไป วิธีการเนี้ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เราจะมีวิธีการและก็เทคนิคยังไง ในการแยกลูกหอยออกจากไข่หอยที่เพิ่งฟักออกมานะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามกันมาทางด้านนี้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันดับแรกก็คือเราต้องเตรียมน้ำใส่กระมังไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลำดับที่สองก็ ตะแกรงตาทีทีค่ะ แบบนี้เลย อันนี้ให้เห็นชัดๆนะคะ แบบที่ว่าลูกหอยไม่สามารถที่จะรอดไปได้เลย อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ แล้วนี่เราก็มาดู ลูกหอยที่เพิ่งฟักกันนะคะ เอาถาดรองไว้ก่อน เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มันก็จะมีอยู่ในปริมาณที่เยอะมาก แล้วก็จะมีไข่สีขาวๆ รวมทั้งเมือกที่ออกจากตัวด้วยนะคะ จากคลิปก่อนๆหน้าเนี่ยที่เราเคยเอามาลงให้ดูนะคะว่า ถ้าเกิดว่าการแยกอะแบบเดิมๆนะคะ ที่ว่า เอ่อมีเปลือกไข่ด้วย แล้วก็มีตัวด้วยผสมกันแล้วก็เทลงไปเนี่ยทำให้เราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย เพราะว่าน้ำมันจะเสียไว แต่วันนี้เราจะมีวิธีการแล้วก็เทคนิคใหม่ๆเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เราก็จะได้แต่ตัวขึ้นไปโดยที่ว่าเราไม่ต้องถ่ายน้ำบ่อยๆ ถ่ายน้ำทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย เพราะว่าลูกหอยตัวเล็กอะถ้าเกิดว่า เขาปนอยู่กับ เมือกตัวเขาเองแล้วก็ เปลือกไข่นะคะ ถ้าน้ำเน่าเสียเขาก็อาจจะตายแล้วเขาก็จะอยู่ไม่ได้ วันนี้เราก็เลยมีเทคนิคใหม่ๆเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันนะคะ วิธีการทำก็คือ เราจะเทน้ำออกจาก กะละมังที่ว่าฟักไข่หอยนะคะ โดยใช้ตะแกรงเนี่ยรอง อันนี้ให้ยกให้มันสูงนิดนึง เพราะว่าไข่หอยจะได้ไม่ออกทางด้านข้างกะละมังนะคะ ด้านขอบกะละมัง เพราะว่าขอบกะละมังมันจะเป็นด้านที่กว้างนะคะ นี่ค่ะ เราก็เทลงไป แบบนี้เลย ถ้ามันไม่เกลี้ยงเราก็ ตักน้ำนะคะ ถ้าไข่หอยออกไม่หมดเราก็ ตักน้ำเอามาเทใส่ในกะละมังนะคะ แล้วก็รินออก นี่ค่ะ โดยที่ว่ารูปรูปตัวหอยที่อยู่ในกะละมังนะคะ ให้ลงมาผสมกับน้ำให้หมดนะคะ เวลาที่ว่าเรารินเรารินน้ำออกไข่หอยก็เออลูกหอยก็จะได้ ไปอยู่ในตะแกรงนะคะ นี่ นี่ค่ะ ลูกหอยก็จะไปอยู่ในตะแกรงพร้อมกับไข่เหมือนกัน อันนี้เวลาเทระวังนิดนึงนะคะ ก็จะหกออกด้านข้าง ถ้ายังไม่หมดก็ เอาน้ำมาใส่แล้วก็รินจนกระทั่งหมดนะคะ หลังจากที่กรองน้ำออกแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ตัวลูกหอยเล็กๆ แล้วก็จะมีไข่เอ่อที่ว่าไม่ฟัก แล้วก็จะมีเปลือกไข่ผสมอยู่ปะปลายนะคะ แบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเทลงในกระมังที่เตรียมน้ำเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็กระมังน้ำนี่ใส่น้ำเยอะหน่อยค่ะ ประมาณสักครึ่งกระมังกำลังดีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปอีก แล้วก็เมื่อเราใส่น้ำไปได้ประมาณครึ่งกระมังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาดูกันใหม่ค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกัน หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ลูกหอยที่เพิ่งฟักออกจากเปลือกไข่ก็จะลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนผิวน้ำเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางส่วนนะคะ ที่เกาะทางด้านขอบกระมังแบบนี้ ส่วนเปลือกไข่ที่ฟักแล้วแล้วก็ ไข่ที่ยังไม่ฟักเป็นบางส่วนนะคะ ก็จะจมอยู่ข้างล่าง แล้วก็อาจจะมีส่วนน้อยนะคะ ที่ลอยอยู่ข้างบน แล้ววิธีการ ง่ายๆที่ว่าเราแยกนะคะ ก็คือว่า พอมันลอยขึ้นมาอย่างนี้แล้ว เราก็ใช้ ตะแกรงนะคะ ตะแกรงทีๆที่เราเคยให้ดูไปแล้วนะคะ เนี่ย ตักเลย ตักอย่างนี้เลยค่ะ นี่ช้อนเอาขึ้นมาเลย นี่ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ใน บ่ออนุบาลหรือบ่อเนอร์เซอรี่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ แล้วเราก็ช้อนได้อีกนะคะ นี่ ใช้ตะแกรงช้อนง่ายมากเลย เราก็เลือกเลือกช้อนเฉพาะ ตัวลูกหอยตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มาใส่บ่อเนอร์เซอรี่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีการแยกลูกหอยของเราง่ายมากเลย แล้วก็ส่วนที่ว่า เออมันยัง มันยังไม่หมดนะคะ เราก็ปล่อยไว้อีกสักพักนึง รอให้เขาเกาะขอบกระมังแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเอาขึ้นใหม่อีกทีหนึ่ง แค่นี้ก็จะเป็นวิธีการ แยกไข่หอยออกจากเปลือกหอย ได้อย่างดีแล้วนะคะ โดยที่ว่า เอ่อไม่ต้องมีเปลือกไข่แล้วก็ไม่ต้อง มีไข่ที่ว่ายังไม่ฟักอ่ะ บิดขึ้นมาเยอะ เพราะว่า พวกเนี้ยมันจะทำให้น้ำเน่าเสียเร็วนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นให้หมดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เทคนิคในการแยกลูกหอยออกจากเปลือกไข่หอยที่ฟักแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้จะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบชอบกดไลค์ใช้กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ